ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าคล้องแขนนะคะ ตัวนี้จะเป็นสองซิป L นะคะ รุ่นใหม่นะ ตัวกระเป๋าด้านหน้าเขาจะเป็นลาย C สี คาราเมลนะคะ แล้วก็ด้านหลังเขาก็จะเป็นหนังดำแบบนี้นะคะ ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้อ่ะ นี่นะคะ ส่วนตัวกระเป๋านะคะ เดี๋ยวเรามาดูช่องแรกกันก่อนนะคะ ช่องด้านหน้านะ ช่องด้านหน้าเขาก็จะเป็นช่องสีน้ำตาลนะคะ เป็นช่องผ้าสีน้ำตาล แล้วก็มีช่องแบ่งเป็นสองช่องยาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวต้องมีลูกค้าถามว่าสามารถใส่ สิบสาม Pro Max ได้ไหม อันนี้เคส สิบสาม Pro Max นะคะ สามารถใส่ได้ไม่มีปัญหานะคะ พื้นที่ใหญ่นะคะ แล้วก็ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เอ้ย ส่วนอีกช่องหนึ่งนะคะ ช่องนี้จะเป็นช่องใหญ่หน่อย ช่องใหญ่ของเขานะคะ ก็จะมีช่องใส่บัตร อ่ะ ฝั่งนี้ดีกว่า มีช่องใส่บัตรให้ฝั่งนี้สามช่อง ฝั่งนี้สามช่องนะคะ แล้วก็มีช่องตรงนี้ให้อีกหนึ่งช่องเป็นช่องเล็กๆนะคะ แล้วตรงกลางเขาก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้นะ สามารถใส่โทรศัพท์ได้นะคะ ส่วนช่องเล็กๆด้านนี้นะคะ เล็กๆยาวๆด้านนี้เดี๋ยวต้องมีลูกค้าถาม ว่าสามารถใส่แบงค์พันยาวได้ไหมนะคะ นี่นะคะ สามารถใส่ได้เหลือนะคะ รูด รูดซิปไม่ติดแบงค์นะคะ ไม่ติดแบงค์ด้านด้านบนตรงนี้นะคะ เพราะเขามีช่องว่างตรงนี้เหลือ สบายนะคะ ใส่ สามารถทำเป็นกระเป๋าสตางค์ได้เลยนะคะ แล้วก็ ตัวนี้เดี๋ยวนุ่นวัดขนาดให้นะ ความยาวของเขานะคะ ประมาณแปดนิ้วนะคะ แล้วก็ ความสูงของเขานะคะ ประมาณห้านิ้วนะคะ ตัวฐานกระเป๋าก็ประมาณ นิ้วกว่าๆนะคะ ถ้าวัดตรงนี้ก็ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ความหนาก็คือแล้วแต่ลูกค้าใส่นะคะ ตรงนี้เขาก็จะขึ้นได้อีกนะ ก็ลองดูนะคะ เผื่อใครสนใจ